เยงไปเยงมาแล้วมาใส่เสื้อเหมือนกั๋นได้หยังบ่าเดี่ยวเนี่ย
ใส่เหมือนกั๋นนะ ต้นน่ะก็ใส่เหมือนปี้อะ ปี้ไปเหมือนต้นตี้ไหน
เนี่ย แล้วเยว่าใส่เหมือนกั๋น ตั้งใจ๋กาปี้สาว
ต้นใส่กี่โมงอะ
โอ้ ต้นลุกมาต้นอาบน้ำต้นก็ใส่เลย
ปี้ลุกเจ๊าก่อนกว่าต้น ต้นลุกขวาย ปี้ใส่ก่อน ต้นน่ะใส่มะลูนเฮียนแบบเปิ้น
ว่าไปจากต้นตึงใส่เสื้อลายตลอด ดูใผก็ฮู้อะ ใส่เสื้อลายปี้นะกั๋นเนี่ย
เออ แกนี่นะกับเปิ้นก็ใค่ลายพ่อง กับต้นเป๋นคนสั่งมา ปี้ก็อยากใส่ เปิงเหรอ
แล้วมาใส่สีดำเหมือนกั๋นนะ
คอแดงอย่างไก่ผู้จนเนี่ย
ก็เปิงกับสีดำ มันก็พรางหุ่นแล้วปี้ ยังดูผอมแล้ว
ดำตี้ไหน หุ่นพอดีแล้วฮะ
ดอก ดอก
เออนะ เสื้อต้นงามเนอะ อันนี้ร้านเดียวกั๋นนะน้องไม้ก่อน
ร้านเดียวกั๋นนะกั๋นเนี่ย
ปี้อะใส่ก่อนต้น เพราะว่าต้นลุกขวาย ต้นต้องใส่ทีหลังปี้ ปี้ออกไปแต่เจ๊าละ ไปเยียะก๋านแต่เจ๊าละ
ต้นแขวนไว้แต่เมื่อคืนแล้วว่าจะใส่
ตะกี้คอแดง มันเนี่ยบ่แดงแล้วเนาะ ฮ้อนอะต้น ใส่เสื้อนี่มันเย็นดีเนาะ
แม่น ต้นเป๋นกาลีดตัวไง แต่ก่อนปี้ว่า เออ มันได้เสื้อลาย เสื้อลายหันก่อน แต่ก่อนก็ใส่ ก็ชอบ
ใส่เสื้อลาย ใส่เสื้อลายเหมือนกั๋นเนอะวันนี้นะ ลายผ้าอันเดียวกั๋น แต่ว่าคนละลายแบบนั้น แต่มันใกล้เคียงกั๋นเกิน ไปไหนเขาว่ากู้แฝดกะ
แล้วก็ไปไหนเขาวันนี้เขาก็ตั๊ก โอ้ ยังใส่เสื้อเหมือนกั๋น คนที่บ่ได้ตั้งใจ๋ว่าใส่เหมือนกั๋น แต่เนี่ยมันบังเอิญเจอใส่เหมือนกั๋น แล้วลงรถมายังใส่เสื้อเหมือนกั๋น
แล้วแต่ว่าเขาถ่ายรูปปี้ น้องต้นมากั๋น น้องต้นปิ๊กเจียงใหม่แล้วเจ้า ไปเมืองฝางเนาะ ต้นปิ๊กเจียงใหม่แล้ว ปี้อยู่หำคืน เพราะว่างานปี้บ่แล้ว เดี๋ยววันพูกจะตวยไป แล้วเขาว่าไงวะ ว่าไง ปี้สาวสองพันตั๋วจริงนะ ผอมเนอะ อีหวะ
ตั๋วน้อยเดียวไอ้เนาะ
ยิ้ม ปี้สาวสองพันตั๋วจริง ยิ้ม สุขภาพดีเหรอ <laughs> นะ นึกออก
ผอมเนาะ
ก็คือบ่ได้อ้วนไง น้ำหนักเหลือ 70 ป๋ายอะ
ผอม
เนาะ เพราะว่าอันดูแลสุขภาพตั๋วเอง ใส่เสื้อลายนี่เปิ้นฮ้องลายหมาเห่า หรือว่าลายอย่างไร ลายปี๋ใหม่มันเป๋นไง
ปี๋ใหม่เป๋นลายดอกลายฮาวายไง อันนี้เป๋น
อันนี้ลายหมาเห่า
นี่ลายเป๋นลาย
งามกว่าเจ้า เสื้อลายหมาเห่า น้องต้นเป๋นคนซื้อเจ้า
งามบ่งามนี่มันต้องถาม ถามว่าใผใส่เปิงหรือใผ
ปี้เปิงกว่า อ้าว กับปี้ใส่ก่อน แล้วเราปี้เปิงกว่า
เนี่ย ต้น ถามคนตี้เปิ้นก่ำลังผ่อเนี่ย ใผใส่เปิงหรือใผ
ใผใส่เปิงหรือใผเจ้า ปี้สาวหรือว่าน้องต้นเจ้า
เนาะ
น้องต้นใส่เปิงก็ว่าปี้สาวใส่เปิง เอาคอมเมนต์กำเนอะเจ้า
แต่ว่าใผใส่เปิงแล้วกั๋นนะครับ
เสื้อลายประมาณเดียวกั๋นเนาะ
เอาเปิดพอเนี่ย นี่ นี่